บทที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านแม่ ทรงหลวนได้ยินเสียงเรียกก็นั่งลงข้างเตียงและลูบใบหน้าเจ้าสือ ตื่นแล้วหรือ เจ้าสือเพิ่งตื่นนอน เสียงของเด็กน้อยก็เลยอู้อี้ขึ้นจมูก เขาดูน่ารักน่าชัง ขณะอธิบายให้นางฟังช้าๆ ลูก ลูกไม่ทันระวัง เลยเผลอหลับในห้องของท่านย่าทวด ตอนบ่ายเขาคิดจะกลับเรือน แต่ท่านย่าทวดไม่อนุญาต แม่รู้แล้ว ทรงหลวนยกมือขึ้นเท้าคางถาม เจ้าชอบท่านย่าทวดหรือไม่ เจ้าสือก้มหน้าคล้ายไม่เต็มใจจะตอบคำถาม ทรงหลวนยังคงพูดต่อ ตอบความจริงกับแม่มาเถิด อย่าโกหก แม่ไม่ทำโทษเจ้าหรอก เจ้าสือส่ายหน้า ท่านย่าทวดเข้มงวดมาก นางไม่ค่อยหัวเราะ ทั้งยังไม่ได้สนิทสนมกับเขาแต่อย่างใด เจ้าสือยังรู้ว่าท่านย่าทวดชอบญาติๆอีกสองคนของเขามากกว่า ทรงหลวนขี้ยิ้มอย่างมีความสุข สมแล้วที่เป็นบุตรชายของข้า เจ้าหนานยู่เพิ่งเดินเข้ามา เห็นทรงหลวนยิ้มจนตาคมไปรูปจันเสี้ยว หญิงสาวไม่รู้ว่าตนยิ้มสวยสักเพียงใด ดวงตาคู่นั้นงดงาม ยิ่งกว่าดาวบนฟากฟ้า ร่างท่อนบนของเจ้าหนานยู่เปลือยเปล่า เดินผมดำกลับ ราวกับเส้นไหมกระจายไปทั่วแผ่นหลัง ดวงหน้าที่ทอแสงสุกสกาวราวจันทรา มีหยาดน้ำเกาะอยู่เล็กน้อย เขาขยับเข้าหาทรงหลวน แม้จะไม่คิดจะทำอะไร ก็ขอให้ได้คลึงมือนางเล่น เจ้าหนานยู่ถาม คุยอะไรกัน ถึงได้ดูมีความสุขขนาดนี้ ทรงหลวนส่งเสียงหืดในลำคอ ไม่บอกท่านหรอก เขาไม่ได้ซักไซไล่เลียง เพียงเล่นมือของนางต่อ เจ้าไม่อยากบอกก็ช่างเถิด คืนนี้เจ้าสือก็ยังไม่มีโอกาสได้นอนกับท่านแม่ เด็กน้อยเริ่มคิดถึงตอนที่ตนเองล้มป่วย ช่วงนั้นท่านแม่จะนอนเป็นเพื่อนเขาโดยที่ท่านพ่อก็ไม่อาจขวาง แต่ตอนนี้คงเป็นแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว ไม่ต้องเอ่ยปากขอ ก็รู้ว่าท่านพ่อคงไม่อนุญาต หลังจากทรงหลวนต่อสู้มาตลอดทั้งวัน นางก็ปีนขึ้นเตียงอย่างเหนื่อยล้า แล้วก็ผล็อยหลับไปในที่สุด นางเข้าสู่ห้วงนิทราโดยไม่สนใจสิ่งใด นอนกางแขนกางขา ผ้าผ่อนหลุดลุ่ยอยู่บนเตียง เจ้าหนานยู่เข้ามาช่วยห่มผ้า จัดท่าทางให้นางนอนดีๆ ก่อนที่เขาจะโอบกอดนาง และนอนหลับไปด้วยกันเงียบๆ เที่ยงของวันต่อมาทรงหลวน ทราบข่าวว่าหญิงชราล้มป่วย คนในเรือนต่างพูดกันว่านางเป็นต้นเหตุ ทรงหลวนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม หญิงสาวไม่คิดว่าคนใจหินอย่างผู้หญิงผู้เฒ่า จะถูกวาจาเพียงไม่กี่คำ ทำให้ป่วยไข้ เหตุการณ์ที่นางโต้เถียงกับผู้หญิงผู้เฒ่าเมื่อคืน ถูกส่งไปถึงหูของนายท่านผู้เฒ่าอย่างจงใจ เขาเป็นผู้รักษาธรรมเนียมอย่างเคร่งครัด หลังจากได้ฟังจึงโกรธเคืองมาก เขาสั่งให้คนนำตัวทรงหลวนไปที่ศาลบรรพชน ตอนที่นางไปถึงเจ้าหนานยู่ ก็คุกเข่าต่อหน้าศาลบรรพชนอยู่ก่อนแล้ว สีหน้าของชายชราดำคล้ำราวกับก้นหม้อ ไม่ชวนมองเลยแม้แต่น้อย อายุ จะทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ เจ้ากล้าโต้เถียงท่านย่าได้อย่างไร เจ้าหนานยู่ไม่มีคำแก้ตัว สีหน้าเรียบเฉย เหมือนไม่รู้สึกรู้สา ตอบเพียงว่า มันเป็นความผิดของหลานเอง หลานยินดีรับผิด แต่สุขภาพของอาหลวนอ่อนแอเกินไป เกรงว่าจะรับการลงทัณฑ์ไม่ไหวขอรับ ท่านปู่มองนางอย่างเย็นชา ตะคอกว่า นางอ่อนแอเกินไปหรืออ่อนแอเลยทำตัวไม่เคารพผู้อาวุโสได้อย่างนั้นหรือ ช่างไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย ถ้านางไม่ถูกลงโทษ เกรงว่าจะไม่หลาบจำ ในศาลบรรพชนมีบ่าวรับใช้ถือแส้เส้นยาวยืนอยู่สองสามคนแส้นั้นคมกริบหากเคี่ยนลงมาบนร่างต้องเจ็บปวดมากเป็นแน่ทรงหลวนมองอย่างหวาดกลัวถ้าโดนของเล่นชิ้นนี้เคี่ยนตีสักยกเกรงว่านางคงต้องกลับเมืองผีเสียแล้วเจ้าหนานยู่ยืดตัวขึ้นเอ่ยเสียงเรียบ หลานรับโทษแทนเองขอรับ ได้ข้าจะไม่ขัดศรัทธานายท่านผู้เฒ่ามีสีหน้าไม่สู้ดีเคี่ยนสี่สิบครั้งห้ามขาดแม้แต่ครั้งเดียว ทรงหลวนรีบกระโจนเข้าหาเขาด้วยเนื้อตัวสั่นเทายังไม่ทันพูดอะไรเจ้าหนานยู่ก็ลูบผมนางและส่งยิ้มให้อย่างอ่อนโยนออกไปเถิดอย่าดูเลย ทรงหลวนน้ำตารื่นรู้สึกเศร้าโศกและปวดใจอย่างยิ่งในที่สุดนางก็ถูกพาตัวออกมาจากศาลบรรพชนแต่ยังได้ยินเสียงแส้เคี่ยนลงบนผิวเนื้ออย่างชัดเจนใบหน้าของทรงหลวนอาบน้ำตาเสะอื้นให้อย่างไร้ซุ้มเสียงหญิงสาวไม่รู้ว่าการลงโทษครั้งนี้เจ้าหนานยู่จงใจให้เกิดขึ้นเจ้าหนานยู่เข้าใจกฎของตระกูลที่เคร่งครัดเป็นอย่างดีสำคัญที่สุดก็คือไม่อาจโต้แย้งผู้อาวุโสเมื่อคืนวานเขายังบุ่มบามเตะคนในเรือนของฮูหยินผู้เฒ่าอย่างป่าเถื่อนแม้ว่าแผนทรมานสังขารตนเองจะฟังดูต่ำช้าไปบ้างแต่กลับมีประโยชน์น้ำตาที่เอ่อคลอของอาหลวนเมื่อครู่แสดงให้เห็นว่านางเป็นทุกข์ เจ้าหนานยู่หลับตาขุ่นคิดเงียบๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันรู้สึกดีที่นางหลั่งน้ำตาเพื่อเขาทรงหลวนคล้ายสัตว์ที่ถูกจับตามองโดยนายพรานแต่ละย่างก้าวไม่อาจหนีรอดจากกับดักที่เขาขุดหลุมพรางไว้ได้ กฎเหล็กของตระกูลเจ้าเต็มไปด้วยความเข้มงวดหลังจากเคี่ยนสี่สิบครั้งแผ่นหลังของเจ้าหนานยู่ก็อาบไปด้วยเลือดเขามีความอดทนเยี่ยมยอดตั้งแต่ต้นจนจบใช่ว่าจะไม่รู้สึกแต่กลับมีเพียงเสียงครางในลำคอเล็กน้อย ลูกหลานรุ่นหลังของตระกูลเจ้าแทบจะเบียดเสียดกันอยู่ที่นี่นอกจากเจ้าวินเหยียนที่กำลังเล่าเรียนอยู่ในสำนักบัณฑิตพี่น้องคนอื่นๆในวัยเดียวกันต่างยืนมองอยู่อีกฟากไม่มีใครกล้าร้องขอเพื่อเจ้าหนานยู่แม้แต่เจ้าเฉาเองก็ไม่อาจหาญเขาทราบดีว่าท่านปู่ต้องไม่ใจอ่อนกฎเกณฑ์อันเคร่งครัดของตระกูลเจ้ายอมสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดพี่รองปะทะกับท่านย่าแค่ถูกเฆี่ยนตีก็นับว่าเป็นโทษสถานเบา เจ้าป๋อยืนชมการแสดงละครฉากนี้อยู่ด้านข้างจะว่าไปแล้วก็น่าประหลาดถึงพี่รองจะไม่เป็นที่โปรดปรานส่วนท่านย่าก็ไม่เคยเดี่ยวแลถามว่าตั้งแต่เล็กจนโตพี่รองกลับถูกลงโทษนับครั้งได้ไม่ง่ายเลยที่จะเห็นพี่รองของเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่คืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้เดิมทีเจ้าป๋อจ้องมองด้วยสายตากระตือรือร้นพอกลัวจะพลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้เห็นใบหน้าที่ทุกข์ทรมานของเจ้าหนานยู่ชายหนุ่มจึงหมดความสนใจ เสียเวลาจริงๆ เจ้าป๋อคิดในใจ ถ้ารู้ว่าพี่รองจะได้รับโทษที่น่าเบื่อเช่นนี้ เขาคงเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องมาดูให้เสียเวลาหรอก พอถูกเฆี่ยนเสร็จเจ้าหนานยู่ก็อดทนต่อความเจ็บปวดแสนสาหัส ยันตัวลุกขึ้น พร้อมใบหน้าที่ซีดเซียว หลังจากเฆี่ยนตีเขาแล้ว ในที่สุดนายท่านผู้เฒ่าก็ใจอ่อน โบกมือให้บ่าวรับใช้ แบกคุณชายรองกลับไปที่เรือน เจ้าหนานยู่ผู้มีใบหน้าซีดเผือด เอ่ยเสียงแผ่วเบา ไม่ต้อง หลานกลับเองได้ขอรับ นายท่านผู้เฒ่ารู้ว่าเขามีนิสัยดื้อรั้น บางครั้งยังถือทิฐิไม่เหมือนคนตระกูลเจ้า ในเมื่อเขาพูดเช่นนี้ ชายชราก็ครั้นจะพูดให้ต้องเคืองใจอีก ดังนั้นจึงตีสีหน้านิ่ง ไม่พูดอะไรอีก ทรงด่วนรออยู่ข้างนอก ทันทีที่เห็นเจ้าหนานยู่ นางก็รีบวิ่งมาหา พร้อมสำรวจตรวจตารอยเลือดบนร่างกายของอีกฝ่าย นางอยากสัมผัสเขา แต่กลับไม่กล้าจะแตะต้อง ด้วยกลัวว่าจะทำให้เขาเจ็บ ดวงตาของนางแดงก่ำด้วยความสงสาร เจ็บมากไหม ข้า หญิงสาวพูดตะกุกตะกัก ข้า ข้า ข้าช่วยพยุงท่าน กลับไปก็จะช่วยหายามาทาท่านเอง เงียบลงครู่หนึ่งแล้วเอ่ยต่อ จากนี้ไปข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องลำบากอีก นับจากนี้นางจะพบผู้หญิงผู้เฒ่าให้น้อยลง ส่วนถ้อยคำของอีกฝ่ายก็จะปล่อยผ่านหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่โต้เถียงอีกแล้ว ทรงหลวงรู้สึกผิดมาก ที่ทำให้เจ้าหนานยุบาดเจ็บแสนสาหัส จากการรับโทษแทนนาง ใบหน้านางซีดเผือด ไร้สีเลือด ราวกับเป็นลมได้ตลอดเวลา เจ้าหนานยุวางมือลงบนไหล่ของหญิงสาว แล้วเอนร่างพิงนางเกือบทั้งหมด ส่งยิ้มให้นางคลายกังวล ข้าไม่โทษเจ้า อย่าได้คิดมาก ยิ่งเขาพูดเช่นนี้ เซิงหลวนยิ่งรู้สึกผิด หญิงสาวเช็ดน้ำใสๆออกจากหางตา และประคองเขาเดินอย่างระมัดระวัง หมอในเรือนจัดเตรียมน้ำร้อนไว้รอท่า ทรงหลวนพานเอ่ย ถอดเสื้อออกเถิด ข้าจะทำความสะอาดคราบเลือดให้ แล้วค่อยใส่ยา เจ้าหนานยุรีตา ส่งเสียงอึมเบาๆ ได้ เจ้าหนานยุมีเรือนร่างสูงโปร่ง ผิวเรียบเนียนดังหยกขาว พอมีรอยแส้ปรากฏ จึงดูน่ากลัว โชคยังดีที่แผลเหล่านี้ไม่ลึกเท่าไหร่นัก นางใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดคราบเลือดอย่างระมัดระวัง กระทั่งร่างกายที่เคยอาบน้ำด้วยโลหิต สะอาดหมดจด ระหว่างนั้นหญิงสาวถามขึ้น เจ็บหรือไม่ ถ้าเจ็บต้องรีบบอกข้านะ เจ้าหนานยุหลับตาลง จมูกยังคงสูดดมกลิ่นหอมกรุ่นบนเรือนกายของหญิงสาว เขาตอบพร้อมรอยยิ้ม ไม่เจ็บ ถึงอย่างนั้นนางก็ไม่กล้าออกแรงมากเกินไป ไม่ง่ายเลยที่จะเช็ดบาดแผลบนแผ่นหลังของเขาจนแห้งสะอาด หญิงสาวพบผงยาสำหรับห้ามเลือด และขจัดรอยแผลเป็นจากในตู้ จึงนำมาลอยลงบนบาดแผลของเขา พอได้ยินเสียงสูดปาก นางก็รีบยั้งมือ กลืนน้ำลายลงคออย่างระมัดระวังขึ้น ท่านอดทนสักนิดเถิด ใกล้จะเสร็จแล้ว ลำบากเจ้าแล้ว หลังจากใส่ยาเสร็จนางก็โล่งอกจนผ่อนลมหายใจออกมา มือไม้ที่อ่อนแรงกดลงบนไหล่เจ้าหนานยู่ คืนนี้ท่านห้ามนอนดิ้น ไม่อย่างนั้นอาจเจ็บแผลได้ เจ้าหนานยู่เลือกหยิบเสื้อตัวหนึ่งขึ้นมาสวม รับปากนางอย่างเชื่อฟัง ในความเป็นจริงแล้วเจ้าหนานยู่ไม่ได้เจ็บอะไรนัก แต่พอเห็นทรงหลวนเป็นห่วงเขามากเช่นนี้ เลยจงใจแสร้งทำเป็นเจ็บ ทันทีที่ทรงหลวนเดินออกจากห้องด้านใน สาวใช้ก็รายงานว่ามีคนมาเยี่ยม เจ้าเฉาที่มาอย่างไม่ได้รับเชิญกำลังนั่งดื่มชาเงียบๆ วันนี้เขาสวมชุดสีเขียว กลางโต๊ะมีขวดยาที่เขานำมาด้วย สีหน้าท่าทางดูเป็นธรรมชาติ มีรอยยิ้มจอมปลอม ประดับอยู่บนใบหน้า รอยยิ้มนี้จางลงเมื่อเห็นทรงหลวน เขาลุกขึ้นยืนและอธิบาย ข้านำยามาให้พี่รอง แม้บุคลิกภายนอกของเจ้าเฉาจะดูใจดี แต่ทรงหลวนกลับไม่ชอบ สัญชาตญาณบอกนางว่าน้องสามีคนนี้น่าซื่อใจคดและเจ้าเล่ห์ หญิงสาวตอบกลับ เจ้าช่างมีน้ำใจเสียจริง แต่ข้าใส่ยาให้พี่รองของเจ้าเสร็จแล้ว ขอบใจมาก ภายใต้แสงจันทร์กระจ่าง ใบหน้าอันงดงามของทรงหลวนยิ่งขาวผุดผาด แสงเดือนที่ต้องตกไหลมนทำให้นางดูสงบและงดงาม เจ้าเฉาจับจ้องนางอยู่ครู่หนึ่ง พร้อมคิดดูแคลนในใจ ที่ผ่านมาเขาเมินเฉยต่อความงามของพี่สะใภ้คนนี้ ไม่ว่าข้างในของนางจะเป็นเหมือนไม้ที่ผุพังขนาดไหน ทว่าเปลือกนอกแผ่นนี้ก็ช่างงดงามจับตา ทำให้ผู้คนหลงใหลเสียจริงๆ ในตอนนั้นเองเจ้าหนานยู่ก็ก้าวออกมา เขาดึงทรงหนไปหลบข้างหลังของตนเงียบๆ แล้วลูบศีรษะนาง เข้าไปด้านในก่อน ข้ามีธุระจะคุยกับเขา ทรงหลวนเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ อย่างไรเสียนั้นก็ยังคงเกลียดชังเจ้าเฉา ไม่ต้องพบหน้าพูดคุยด้วยเป็นดีที่สุด วันนี้ท่านปู่ยังพอไว้หน้าท่านอยู่บ้าง พี่รองไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม เจ้าหนานยู่รับขวดยามาจากมือเจ้าเฉา วางมาลงแล้วกล่าว อืม ความจริงบาดแผลก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เขาแค่แกล้งทำเป็นเจ็บ ให้อาหนุนน้ำตาตกก็เท่านั้น พี่รอง ท่านชอบนางจริงหรือ เจ้าเฉาจำได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตนเอ่ยถาม แต่ที่ผ่านมาเจ้าหนานยู่ไม่ได้ให้คำตอบ หลังจากผ่านไปพักใหญ่ เจ้าหนานยู่ก็ส่งเสียงอึมออกมา แผ่วเบาเสียจนหากไม่ตั้งใจฟัง ก็อาจจะถูกมองข้าม รอยยิ้มของเจ้าเฉาเปลี่ยนเป็นแข็งค้าง ท่านชอบอะไรในตัวนาง ในสายตาของเจ้าเฉา ทรงหลวนช่างไร้ค่า หาข้อดีไม่ได้ ขาดศีลธรรมจรรยา ไร้ทักษะความสามารถ ซ้ำยังไร้ยางอาย ดวงตาของเจ้าหนานยู่พลันเย็นชา เรื่องของข้าต้องให้เจ้าเข้ามาวุ่นวายด้วยหรือ ได้ยินเสียงกดต่ำเช่นนี้ เจ้าเฉารู้ทันทีว่าพี่รองกำลังมีโทสะ ชายหนุ่มรีบสงบปากสงบคำ เลิกขุดคุยเพื่อหาคำตอบอื่นใด ความจริงแล้วเขามีเรื่องสำคัญอีกอย่างที่ต้องพูดคุยในคืนนี้ พี่รอง ฮองเต้รู้สึกพระองค์แล้ว เจ้าหนานยู่ยิ้มมุมปาก จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก เดิมทีพระองค์ก็ไม่ได้หมดสตินี่ ฮ่องเต้จอมเจ้าเล่ห์กำลังทดสอบผู้คนของพระองค์ ทั้งฮองเฮาสนมทั้งหลาย บรรดาองค์ชาย ตลอดจนพวกขุนนางข้าราชบริพารด้วยการเล่นละครฉากใหญ่ ระยะนี้ฮองเฮาเคลื่อนไหวบ่อยครั้ง ถึงขั้นเสี่ยงอันตราย ด้วยการเรียกตัวบิดาและพี่ชาย ให้กลับเข้าเมืองหลวงอย่างลับๆ เพื่อวางแผนต่อสู้ ฮองเฮาใช้ความได้เปรียบทางด้านกำลังทหารกำจัดคนสนิทของอ๋องหกไปไม่น้อย แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะไม่เคลื่อนไหวใดๆ ไม่ได้ทรงหมดสติหรอกหรือ อืม เจ้าหนานยู่มองดูท้องฟ้าที่นอกหน้าต่างที่เงียบสงัดดุจกระแสธาร พวกเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ช่างเป็นโอกาสอันดีตราบใดที่พวกเขาโหดเหี้ยมพอ คราวนี้ฮองเฮาจะต้องถูกถอนรากถอนโคนแน่ เจ้าหนานยู่ตอบ ไม่จำเป็น เจ้าเฉาเชื่อฟังพี่รองมาตลอด เขาพยักหน้ารับ โดยไม่ถามต่อ ในเมื่อพี่รองมีแผนการอยู่แล้ว เช่นนั้นข้าคงต้องขอตัวกลับเสียที หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เจ้าหนานยู่ก็เอ่ยเรียกเจ้าเฉาอีกครั้ง นับจากนี้ไป อย่าได้ปรากฏตัวต่อหน้านางอีก เจ้าเฉารู้ดีว่านางที่หลุดออกมาจากปากของพี่รอง หมายถึงผู้ใด ข้าทราบแล้ว ในขณะที่ออกมาจากเรือน จู่ๆเจ้าเฉาก็เห็นอกเห็นใจสาวงาม ที่ไม่เคยรับรู้อะไรผู้นั้น พี่สะใภ้ช่างโง่เขลาอย่างร้ายกาจ นางยังคงไม่รู้ว่าตนเองภายภาคหน้าตนจะถูกเลี้ยงดูอย่างไร หลายปีที่ผ่านมาเจ้าเฉารู้ดีว่าทรงหลวนมีอุปนิสัยรักอิสระที่ชอบถูกควบคุม แต่พี่รองของเขากลับชอบควบคุมทุกอย่างเอาไว้ในกำมือ น้ำกับไฟไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ แต่ทรงหลวนก็อ่อนแอเกินจะเป็นคู่ต่อสู้ของพี่รอง ทรงหลวนแอบฟังอยู่หลังรอยแง้มของประตู นางถูกเจ้าหนานยู่จับได้ ตอนที่ประตูถูกผลักเปิด นางแทบล้มลงไปกับพื้น โชคดีที่เขาโอบเอวเอาไว้ได้ทัน เจ้าหนานยู่จ้องนางพลางยิ้ม ดูสิ ข้าจับตัวอะไรได้ กระต่ายของใคร ทรงหลวนใบหน้าแดงก่ำ ท่านไม่ได้รู้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือ ว่าข้าแอบฟัง นางรอคำตอบจากเขาไม่ไหว จึงแอบแบ่งรับแบ่งสู้ เอาเถิด ข้ายอมรับว่าเจตนาแอบฟัง แต่ก็พอคิดว่าเขาจะต้องพูดจาให้ร้ายข้าเป็นแน่ เจ้าหนานยู่ลูบใบหน้างดงามของภรรยา ข้ารู้ว่าเจ้าเกลียดชังเขา หลังจากนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้เขาปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าอีก ทรงหลวนตะลึงงัน ข้าไม่ได้ใจแคบถึงเพียงนั้น เจ้าเฉาเป็นน้องสามี เป็นคนตระกูลเดียวกัน บอกว่าอย่ามาให้เห็นหน้าอีก มันห้ามได้หรือ เจ้าหนานยู่ไม่อธิบายต่อ เขามีร้อยพันวิธีที่จะให้ได้สิ่งที่ตนเองต้องการ แน่นอนว่าไม่สามารถพูดออกมาต่อหน้านาง ทั้งยังไม่ใช่เรื่องดี หากหญิงสาวรู้มากเกินไป แผ่นหลังเจ้าหนานยู่ได้รับบาดเจ็บ จึงนอนตะแคงข้าง นางเลยถูกบังคับ ให้เอนกายลงในอ้อมแขนเขา ดึกสงัดทรงหลวนก็ยังคงนอนไม่หลับ นางคิดว่าเจ้าหนานยู่เข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้ว จึงกล้าใช้นิ้วจิ้มลงบนใบหน้าเขา ข้าได้ยินหมดแล้ว ท่านยอมรับว่าชอบข้า ดวงตาหญิงสาวโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มแย้มเปี่ยมสุขก็ถูกต้องแล้วนี่นามีภรรยาดีแบบนี้ใครจะไม่ชอบกัน บาดแผลจากรอยแส้ของเจ้าหนานยู่รักษานานถึงครึ่งเดือนกว่าจะหายช่วงเวลาครึ่งเดือนนี้เขาขอลางานจึงไม่ต้องไปศาลต้าหลี่สถานการณ์ในเมืองหลวงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังจากฮ่องเต้ทรงฟื้นขึ้นมา คนในตระกูลของฮองเฮาก็ถูกตรวจสอบเป็นอันดับแรกอ๋องสิบซึ่งเป็นโอรสอันเกิดจากฮองเฮาถูกริบตำแหน่งบิดาและพี่ชายของนางโดนจับขังคุกตั้งแต่อ๋องหกอายุได้สิบปีก็ถูกฮองเฮาเลี้ยงไว้ข้างกายว่ากันตามเหตุผลแล้วเขาควรได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้แต่ในช่วงเวลาที่ฮ่องเต้ทรงหมดสตินั้นอ๋องหกกลับสงบนิ่งไร้การเคลื่อนไหวถึงขั้นถูกเด็ดปีกทิ้งก็ยังไม่ลงมือโต้ตอบผ่านการจับกบฏมาหลายครั้งอ๋องหกก็ยังอยู่รอดปลอดภัยหลายวันต่อมาดูเหมือนว่าในที่สุดฮ่องเต้ทรงตัดสินพระทัยได้จึงทรงรับสั่งให้คนร่างราชโองการปลดฮองเฮาลงจากตำแหน่ง หลังจากอ๋องหกทราบข่าวก็มาคุกเข่านอกตำหนักหวนหัวร้องไห้ขอความเมตตาแทนฮองเฮาหลังเที่ยงขันทีอาวุโสผู้หนึ่งเดินออกมาจากในตำหนักกล่าวอย่างจนใจว่าท่านอ๋องเชิญพระองค์เสด็จกลับไปก่อนเถิดฝ่าบาททรงตรัสว่าวันนี้อ่อนเพลียไม่อยากพบใคร เสียงของอ๋องหกแหบแห้งไปหมดตะโกนไปยังพระตำหนักหวนหัวเสด็จพ่อขอทรงเมตตาด้วยเสด็จแม่ถูกคนช่วยยุยงให้ทำตัวเลอะเลือนไปชั่วขณะหลายปีมานี้เสด็จแม่ปฏิบัติเสด็จพ่อด้วยความใจจริงลูกขอร้องเสด็จพ่อโปรดคิดทบทวนด้วยเถิดพะยะค่ะ ในพระตำหนักเหวินหัวไม่มีเสียงตอบกลับเวลาล่วงเลยจนพลบค่ำอ๋องหกยังคุกเข่าอยู่ที่เดิมในที่สุดก็มีคำสั่งถูกส่งออกมาจากตำหนักเหวินหัวเวลานี้อากาศหนาวเหน็บขณะที่อาวุโสสอดมือเอาไว้ในแขนเสื้ออันคับแคบขณะแจ้งข่าวว่า พระองค์เสด็จกลับไปเถิดฝ่าบาททรงพักผ่อนแล้ว สีหน้าอ๋องหกเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเขาลุกขึ้นจากพื้นด้วยอาการสั่นเทาปัดฝุ่นบนหัวเข่าแล้วเอ่ยรับขอบคุณกงกง ทันทีที่อ๋องหกเดินกระโผลกกระเพกออกไปผลตำหนักเหวินหัวความโศกเศร้าบนใบหน้าพันมาลายสิ้นชายหนุ่มหัวเราะหยันหลังจากขึ้นรถมาก็ออกคำสั่งกลับตำหนัก พะยะค่ะ ตระกูลของฮองเฮาใกล้ล่มสลายแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นฮองเฮาก็ไม่อาจทับโทษตายได้อย่างไรเสียพระนางก็มีศักดิ์เป็นมารดาในนามของเขาหากเขาต้องการขึ้นครองราชย์อย่างไรก็ต้องอาศัยฐานะอันสูงศักดิ์ของอีกฝ่ายแม้เจ้าหนานยู่จะเอ้อระเหยอยู่ในจวนแต่เขากลับเป็นหนึ่งในขุนนางเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการเลื่อนขั้นภายใต้เหตุการณ์โกลาหลครั้งนี้เจ้าหนานยู่ถูกย้ายออกจากศาลต้าหลี่ไปยังสำนักผู้ตรวจการแห่งวังหลวงเป็นขุนนางขั้นสี่ไม่มากเกินไปที่จะบอกว่าเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างก้าวกระโดดตอนแรกที่ได้ยินข่าวไม่มีใครในตระกูลเจ้าเชื่อหูเดิมทีเขาเพิ่งได้เป็นขุนนางตัวเล็กๆของศาลต้าหลี่ทำไมจู่ๆถึงไปสะดุดตาฮ่องเต้ได้ ตอนนี้ผู้คนในจวนตระกูลเจ้าคิดจะทำอะไรก็ต้องสังเกตสีหน้าของเขา ส่วนทางด้านบ่าวรับใช้ก็หวาดกลัวจนตัวสั่นงันงกด้วยเกรงว่าจะทำอะไรผิดพลาดต่อหน้าคุณชายรอง เทียบกับคนอื่นแล้วตัวเจ้าหนานยู่เองกลับไม่ได้สนใจอะไรนัก เมื่อก่อนเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้น และไม่มีใครบอกเรื่องนี้กับทรงหลวนด้วย หลังจากงานเลี้ยงอาหารค่ำภายในครอบครัว ทรงหลวนยังเปรยกับเจ้าหนานยู่ว่า ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าคนในบ้านจะเกรงใจพวกเรามากขึ้น เจ้าหนานยู่หัวเราะ แต่ไม่ได้อธิบายอะไร พอพูดถึงงานเลี้ยงภายในครอบครัว ทรงหลวนก็ท้องไส้ปั่นป่วน อยากอาเจียนใจแทบขาด ไม่ต้องเผชิญหน้ากับผู้หญิงผู้เฒ่า ที่ปั้นสีหน้าราวกับทุกคนติดค้างนาง หญิงสาวแทบไม่กล้ายื่นตะเกียบออกไปคีบกับข้าว ทำให้กินไม่อิ่ม ทันทีที่กลับจากเรือน ทรงหลวนก็เริ่มมีปัญหากับระบบย่อยอาหาร ดูเหมือนท้องของนางจะพองขึ้น ลำไส้ปั่นป่วน รู้สึกอึดอัดและอยากอาเจียน หน้าตาซีดเซียวไปหมด เจ้าหนานยู่ต้องป้อนน้ำอุ่นให้นาง จึงจะดีขึ้น ทรงหลวนย่นหัวคิ้ว รู้สึกไม่ค่อยดีนัก หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ดีขึ้นเลย ช่วงนี้เจ้าหนานยู่อ่อนโยนขึ้นมาก ทำให้นางกล้าแสดงอารมณ์มากขึ้น หญิงสาวผลักเขาแล้วกล่าวว่า ข้าไม่อยากดื่มน้ำ แค่ให้ข้าอาเจียนออกมาก็พอ เจ้าหนานยู่ถูกนางผลักก็ไม่ถือสา เขาสั่งสาวใช้ที่หมอบอยู่บนพื้น ด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไปตามท่านหมอ เจ้าค่ะ ระหว่างที่รอหมอทรงหลวน ก็อาเจียนอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปออกมาจนหมด เจ้าหนานยู่โล่งใจ คอยรินน้ำให้ บ้วนปากเสียหน่อย หลังจากทรงหลวนอาเจียนออกมา ความรู้สึกผะอืดผะอมก็ลดลงไปกว่าครึ่ง เมื่อบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดแล้ว ความปั่นป่วนในช่วงท้องก็เบาบางลง ใบหน้าเล็กๆของนางเริ่มมีสีเลือด พอท่านหมอมา ทรงหลวนกลับไม่ยอมให้เขาจับชีพจร ด้วยเกรงว่าต้องดื่มยาอีกหลายขนาด แค่เห็นหน้าหมอก็ทำให้นางเข็ดขยาดขึ้นมาแล้ว นางกลัวยาสีดำขมปี๋พวกนั้น นางมองหน้าเจ้าหนานยู่ แล้วก็ประจบประแจง ข้าแค่กินมากเกินไป แล้วอาหารไม่ย่อย ท่านไม่จำเป็นต้องกังวล ไม่ต้องจับชีพจรหรอกเจ้าค่ะ ยุ่งยากเปล่าๆ ตรวจดูหน่อยจะเป็นไรไป เจ้าหนานยู่พยายามเกลี้ยกล่อม ช่วงสองวันนี้ทรงหลวนหงุดหงิดแบบไร้เหตุผล ข้าบอกว่าไม่ตรวจก็คือไม่ตรวจ ท่านอย่ารังแกข้า มิฉะนั้นข้าจะฟ้องพี่ใหญ่ อันที่จริงมันไม่ค่อยมีประโยชน์นัก ที่จะใช้ไม้อ่อน หรือแข่งกับเจ้าหนานยู่ เขาเป็นคนเย็นชา ไม่แยแสในเหตุและผล น้อยนักที่จะหวาดกลัวคำขู่ ชายหนุ่มจึงเอ่ยกับท่านหมอโดยตรง ท่านหมอตู้ รบกวนด้วย ทรงหลวนกำลังจะอกแตกตาย เพราะความเผด็จการของเขา หญิงสาวหันหน้าไปอีกทาง เพราะไม่อยากเห็นหน้าสามี ยื่นข้อมือให้ท่านหมอตู้ด้วยความขุ่นเคือง หลังจากตรวจชีพจร ท่านหมอก็กล่าวเสียงเนิบ ที่แท้ก็แค่กินอาหารผิดสำแดง ต่อไปฮูหยินน้อย ต้องเลี่ยงกินอาหารรสจัด นางพูดเสียงแผ่วเบา วันนี้ข้าไม่ได้กินอะไรเยอะเลย มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาวางขาหมูตุ๋นมันเยิ้มไว้ข้างหน้านาง ทำให้อดไม่ได้ที่จะกินไปเกินครึ่งชาม หลังตรวจชีพจรเสร็จ เจ้าหนานยู่ขอบคุณท่านหมอตู้ และเดินไปส่งอีกฝ่ายด้วยตนเองทรงหลวนนั่งหันหลังอยู่ข้างเตียง ยังคงโกรธเคืองที่เขาคิดเองเออเอง จึงวางแผนว่าจะงอนสามี นางกำลังสับสนภายในใจ ใจหนิงรู้ว่าเจ้าหนานยู่เป็นห่วงนาง แต่ในทางกลับกัน รู้สึกว่าคนผู้นี้เจ้ากี้เจ้าการกับตนมากเกินไป ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ต้องแทรกแซงไปเสียทุกเรื่อง เจ้าหนานยู่รู้ว่าตอนที่อยู่ในเรือนหลัก นางกินไม่อิ่ม เลยสั่งให้ในครัวทำบะหมี่ไก่ตุ๋นหอมฟุ้งมาให้ กระเพาะทรงหวนท้องทันทีที่ได้กลิ่น แต่หญิงสาวรักศักดิ์ศรีเกินกว่าจะลุกขึ้นไปลิ้มลอง ทรงหวนยืนกรานจะแบกรับความหิวโหยนี้ นางควบคุมมือเท้าของตนได้เป็นอย่างดี เจ้าหนานยู่ระเรียกกินบะหมี่ไก่ตุ๋นอยู่ด้านข้าง ทรงหวนตาแดง ได้ยินเสียงเขาซดบะหมี่ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นางไม่รู้ว่าจะร้องไห้ดีหรือไม่ ที่ตนเองช่างน่าสงสารนัก ทรงหวนก้นด่าเจ้าหนานยู่ในใจรอบหนึ่ง นิ้วเล็กๆจิ้มผ้าห่มบนตัวเล่นไปมา จู่ๆตรงหน้าก็มีเงาขนาดใหญ่ทอดลงมาปกคลุม ชายหนุ่มถอนหายใจ ยื่นชามบะหมี่ที่เต็มไปด้วยเนื้อไก่ตุ๋นให้นาง แล้วอดยิ้มไม่ได้ เช็ดน้ำลายหน่อยสิ จะหกออกมาอยู่แล้ว ไม่ต้องเอามา ปล่อยให้ข้าหิวตายไปเลย เมื่อได้ฟังคำพูดประชดประชัน ราวกับเด็กน้อยของนางเจ้าหนานยู่ก็คลี่ยิ้มกว้างขึ้น ยังจะฝืนอีก จงใจทำให้นางตะกะ แล้วหยอกล้อนางเล่น ชั่วร้ายที่สุด เจ้าหนานยู่สามารถควานหาเหตุผลที่ส่งคุณธรรมมาตอบได้ทุกครั้ง ข้าเป็นห่วง ต่อให้เจ้าไม่ชอบหาหมอ ก็ต้องรู้ว่าตนเองไม่สบายหรือไม่ หากไม่สบายก็ยิ่งต้องรักษา เจ้าทนความเจ็บป่วยไม่ได้หรอก สิ่งที่เขาพูดมีเหตุผล ทรงหวนจึงเงียบไป เมื่อคลายโทสะลงแล้ว จึงยกชามบะหมี่ไก่ตุ๋นขึ้นมากินอย่างตั้งใจ ไม่อยากคุยกับเขาต่อ เพราะเถียงไปก็ไม่เคยชนะ หืม ยังทำเมินข้าอยู่อีกหรือ เจ้าหนานยู่บีบหูของนาง โน้มตัวไปกระซิบใกล้ๆ ทรงหวนตัวสั่น อย่ามาแตะต้องตัวข้า ข้ากินไม่ถนัด ทำไมถึงชอบทำตัวติดกับนางแบบนี้ นางเนื้อหอมมากหรือไร ริมฝีปากของเจ้าหนานยู่เคลื่อนลงต่ำ ต้นคออ่อนนุ่มของนาง ถูกฟันขบเม้นประทับตารสเลิศ ทั้งหอมหวานอร่อยล้ำ ทรงหวนไม่เพ้อฝันอีกต่อไปแล้ว ว่าจะเปลี่ยนนิสัยที่บิดเบี้ยว หวาดระแวงของพระเอกได้ ได้แต่ภาวนาให้พระเอก อย่าวิปริตไปมากกว่านี้เลย หากเป็นกุญแจที่อ่อนโยนตลอดไปได้ยิ่งดี จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ